รถในหัวมันในหัวอืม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 มันคืออะไร ันคืออะไรมันคืออะไรบายบมันคืออะไร bye bye. มันคืออะไรฮฮึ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 ฮ <laughs> ึ <h ung? S 2>